สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่อ๋อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ร้านแว่นด็อกเตอร์อายตลาดเก้าแสนนะคะ ก็จะมีเข้าสอบถามกันเข้ามาเยอะมากเลย เกี่ยวกับผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นประจำ แต่ว่า อยู่หน้าจอทั้งวันทำยังไงดีนะคะ ก็มีเทคนิคง่ายๆเลยค่ะสำหรับคนที่ชอบใส่คอนแทคเลนส์มากกว่าแว่นนะคะ ยังไงช่วงเวลาการทำงานเนี่ยพี่อ๋อยอยากจะฝากถึง ควรจะใส่แว่นตากันแสงสีน้ำเงินสีฟ้านะคะ ทุกช่วงเวลาในการทำงานโดยเฉพาะอยู่หน้าจอไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตโทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์ ตรงนี้เนี่ยเลนส์จะช่วยในการบล็อกแล้วก็ป้องกันนะคะ อย่างน้อยก็มีความสบายใจในส่วนของการใช้เลนส์ที่ป้องกันนะคะ ในส่วนเวลาที่ว่าเราจะไปไหนทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราไม่สะดวกที่จะใส่แว่นนะคะ เราก็ถอดแว่นแล้ววางไว้บนโต๊ะนะคะ ค่ะ ทีนี้เวลาที่เราทำกิจกรรมอื่นๆเรียบร้อยแล้ว เราต้องการที่จะกลับเข้ามาทำงานปกติหน้าจอของเราเหมือนเดิม เราก็จับแว่นขึ้นมาใส่นะคะ ในเวลาการใส่แว่นเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าเวลาที่เราใส่นะคะ จะช่วยลดการเพ่ง ลดอาการแสบตา ลดฝุ่นละออง หรืออากาศเย็นๆ อย่างช่วงเวลานี้นะคะ อากาศค่อนข้างเย็น ถ้าเราได้ใส่แว่นเนี่ย มันก็จะช่วยเซฟในเรื่องของ ความเย็นนะคะ ที่จะทำให้วุ้นตาเราเนี่ยแห้งนะคะ เราก็จะได้สบายตาแล้วก็ทำงานได้อย่างยาวนานมากยิ่งขึ้น นะคะ ใครที่มีคำถามนะคะ เกี่ยวกับแว่นตาหรือคอนแทคเลนส์นะคะ พี่อ๋อยยินดีนะคะ ที่จะตอบคำถามของทุกๆท่านเลยนะคะ อยากได้ข้อมูลดีๆ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านแว่นด็อกเตอร์อายตลาดเก้าแสนทุกๆวันเลยค่ะ พี่อ๋อยรอให้คำตอบอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ